สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่กับช่อง hoonoo และตอนนี้ครับ เห็นนู่นไหมครับ นะครับ เพื่อนเราเตะบอลอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนเราครับ รอเพื่อนเราออกมาก่อนครับนี่ครับ เดี๋ยวเรารอสัมภาษณ์เพื่อนนะครับ เล่นกระกากเล่นทำไมครับเนี่ยขอสัมภาษณ์หนะครับ
เสือกครับ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้เหมือนจะมีรูโหว่ครับช่องกลาง มีรูโหว่ช่องกลาง ไม่มีแรงวิ่งแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ ขออีกทีครับ
เกิดรูโหว่ช่องกลางด้วยเขาเลี้ยงแหวกมาเลย
ทีมเราไม่สามารถเข้า
หนักใจครับ
ทีมเราไม่สามารถเข้าบอลได้ครับ เพราะว่าทีมเขาค่อนข้างแข็งมากเราเลยไม่สามารถสวนได้ เราต้องรอสวนอย่างเดียวครับ
ครับนี่ก็เป็นเหตุผลและนี่นะครับ เป็นเหตุการณ์ตอนที่ทีมกระโปรงหมาทีมหนึ่งโดนยิงนะครับ นี่นะครับ เรามาดูอีกทีมหนึ่งครับ นี่ดูครับ เราจะมาพากบอลจากจังหวะนี้ครับ บอลเลี้ยงมาหาช่องเปิดออกโอ้โหนี่ครับเรามาสัมภาษณ์
ลูกแรกพอตัวลูกหลังครับ
ก๊อต49กันครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับทำไมไม่เข้าบอลครับ
ดูจริงไหมเนี่ย
ผมเป็นประตูครับพี่แล้วเกิดความผิดพลาดทางสุดท้ายครับ
แล้วทำไมไม่เซฟหน่อยล่ะครับ
ไอสัตว์มึงเทปเองนี่คือ ขาไม่ถึงครับขามันสั้นเกินครับพี่
อ๋อ
แต่ยื่นไม่
คือขาไม่สั้นนะครับ ไหนขอวัดขานะครับ
ขายาวครับแต่คนไม่ยืด
โอ้โหขาโอ้โหดูนะครับนี่ครับ นักฟุตบอลทำร้ายนักข่าวครับโอ้โห นี่รับไม่ได้นะครับ แบนเลยครับโดนโทษแบนครับตอนนี้ครับแดดร่มนะครับ
โดนโทษแบน 20 ปี
ตอนนี้เหลือเวลากี่โมงครับ ตอนนี้เหลือเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ เวลา 20 นาทีนะครับ ที่เราจะพักกัน แล้วต่อไปเราก็จะไปเรียน
หลังลาฟินยาหน้ายาเมา
โอลากูลาเซเรชินกุบลาซา เราจะมาชมบรรยากาศโรงเรียนกันครับ นี่ครับ ฟ้าโปร่งแจ่มใสต้นไม้เต็มโรงเรียนครับ เป็นไงครับ เนี่ยครับน้ำขังหญ้าเต็มสนามเลยครับ แดดก็ร้อนไม่มีอะไรทำครับ นี่ครับเราเก่งตากล้องครับ นี่ครับ อย่าไปเอามาตัดตอนหลุดๆมาเป็นเบื้องหลังนะไม่เอานะ
ไม่มีหลุดแน่นอน
เรามาพากบอลครับ จังหวะนี้ครับ ยามาฝั่งติดบล็อกนะครับจังหวะนี้ฟิตนะครับ ใช่หรือเปล่า ส่งมาที่ยามาวยามาทำไงครับยามาเลี้ยงมาให้กับเลียวนะครับเลียวคุง ส่งมาให้ยามาคืนยามายามาเลี้ยงมาให้เมสซี่เมสซี่ทำไงต่อครับเมสซี่เลี้ยงหลบมาที่ยามายามาเลี้ยงมา โอ้โหโดนแล้วก็โดนสกัดออกไปนะครับและนี่ครับเรามาตั้งบอลกันใหม่ครับนี่ครับเลียวคุงส่งมาให้ฟิต และจังหวะนี้ก็ส่งมาให้ยามายามาทำไงต่อครับยามาส่งให้ยามาส่งให้เมสซี่ เมสซี่หาทางหนีบอลแล้วก็ส่งมาที่ฟิตแล้วก็ติด นะครับ แล้วก็โอ้โหยิงออกไปนะครับ ไม่เข้านะครับ ลูกนี้ยามาวนะครับ ยามาวแอคครับอันนี้ครับ มาตั้งบอลใหม่ครับ ส่งมาที่ยามาว ยามาวพยายามเลี้ยงหลอกส่งให้เลียวคุงเลียวคุงส่งมาที่ยามาวแล้วก็ติดบล็อกจังหวะนี้บล็อกหลุดนะครับ ส่งมาที่เมสซี่เมสซี่เก็บบอลได้ส่งให้ยามาว ยามาวจะยิงแต่ติดนะครับ ครับแล้วก็จังหวะนี้ก็ติดครับฝั่งศัตรูครับ นี่ครับแล้วก็ยิงแล้วก็ติดเลียวคุงมาแย่งจังหวะนี้หยุดบอลอยู่ที่ยามาหลุดมาที่ฟิต หลุดแล้วก็บอลหลุดทำไงครับจะโดนยิงไหมเรียบร้อยนะครับ บอลออกไปแล้วครับเป็นการสังหารลูกโทษนะครับ เอาไงครับจังหวะนี้ซ้ายเรียบร้อยเข้านะครับ
ไปครับจังหวะนี้เขากลางยิงติดบล็อกครับผมโอ้
ครับโอ้โห บอลลอยไปแทนลูกบอลแล้วแล้วจังหวะนี้เมสซี่
น่าจะเป็นจังหวะพลาดนะครับเมื่อกี้
ส่งมาให้พิชินะครับพิชิแล้วก็ฟิตมาเก็บบอลนะครับแล้วก็โดนบอลเข้าหลังครับทำไงครับตั้งบอลใหม่เลี้ยงมาหลบหลอกศัตรูยิงตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับอุณหภูมิกี่องศาครับเนี่ย
น่าจะประมาณ 85 ล้านองศาเซลเซียสได้นะครับตอนนี้
เวอร์ครับเวอร์ครับ
ตอนนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าสีของโรงเรียนเนี่ยอาคารเนี่ยถึงกับสีละลายเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆเชี่ยเราโคตรว่างเลยวะ
ม.3แล้วทำไมเราต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย
กูไม่รู้ว่ากูว่าง
โอนิกก็มีแล้วไม่ไปซื้อ
อ้าวโดนได้ไงครับขอสัมภาษณ์เลยครับโดนได้ไงนะครับลูกนี้ คุณเตะออกหลังจนต้องออกเองเลยเหรอครับ
ไม่ครับเขา มันเป็นเกิดการจากการแฉลบ
แล้วทำไมคุณไม่เก็บบอลดีๆล่ะครับไม่เล่นดีๆหน่อย
เก็บไม่ได้แล้วครับ ถ้าเก็บจังหวะนะครับโกตกบ่อตรงนั้นครับ
คุณยอมรับไหมครับว่าทีมคุณอ่อนกว่าทีมเขา
ยอมรับครับแต่ว่าทีมผมยังมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าที่อ่อนกว่าก็จริงแต่ทีมผม สามารถ <laughs> จะที่ถอยไปไกลได้เลยวะ
มีน้อยแต่100 เปอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับทีมเราอาจจะประสิทธิภาพน้อยแต่ว่าเป็นการตั้งรับที่เหนียวแน่นมากครับ
คนนี้ว่าไงครับ
เหนื่อยครับแต่จะถ่ายเหี้ย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ถือว่า ไอ้ซ่ากูไอ้เหี้ยถือว่าหลังเราแน่นมากเราพลาดแค่หน้าเราเนี่ยโคตรกระจอกหน้ารถถังหลังรถไถ
คนนี้ว่ายังไงครับ
ไม่มีอะไรจะพูดครับพี่
ก็49 49นะครับก็49นะครับเดี๋ยวตาหน้าผมจะลงไปแทนก็49นะครับตาหน้าผมจะไปเป็นโกเซฟเหนียวๆนะครับ
โกกระโปรงเราจะมาสัมภาษณ์ชายคนหนึ่งครับเขาเป็นชายที่ค่อนข้างเก่ง นี่ครับเรามาสัมภาษณ์คนนี้ สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย เราจะมาสัมภาษณ์คนนี้อันนี้คือคนจริงอ่ะเขาเป็นคนที่เป็นคู่แข่ง <laughs> ของโรนัลโดครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณชื่ออะไรครับ
เรียวเนเมสซี่ครับ
จบแล้วเฮ้ยจบแล้ว
เหมือนกับว่าทีมเขาจะออกไปแล้วครับ ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยทำไมผมยังไม่ทันตั้งกล้องอะไรทำไมออกมาแล้วครับเนี่ย
เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้นะครับเหลือหลัง2ตัวแล้วมีคุณก๊อตปิดคนเดียวนะครับก็เลยเอาไม่อยู่นะครับ
รอบนี้ผมจะเล่นแผนนี้นะนี่เราจะเล่นแผนนี้ทุกคน ผมจะเล่นเป็นหลังสามหน้าหนึ่งคือ
เดี๋ยวไม่ริมนะครับเนี่ย
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเมสซี่ครับ
เมสซี่อันกันเมสซี่กันเมสซี่
พี่โอนาน่า
คนอายุเท่าไหร่ครับ
14ครับ
เมสซี่อายุ14ครับไประดับโลกเลยครับ
ปีหน้าคุณจะไปเรียนต่อที่ไหนครับเมสซี่เมืองไทย
วิทยาลัยเทคนิคนครนายกครับ
วิทยาลัยเทคนิคนครนายกนะครับ
ขอแบบ
ไปเรียนกันได้นะครับโรงเรียนดีคุณภาพดีต้องวิทยาลัยเทคนิคนครนายกนะครับซับเดือดๆนะ เพลงเดือดๆตัดโหด
เพลงเดือดเดือดที่คลิปไม่มีกู
แต่มึงไม่ได้เล่นที่อะไรเลย
แล้วแต่
นี่ทำไมมา
เดินไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆพูดไม่ได้สา
ผมเป็นเขมรครับผมเป็นเขมรผมพูดไม่ชัดไอ้เหี้ยแม่งเหมือนคนบ้าทำอาหารอะไรกันไม่รู้อะ
เราจะไปสัมภาษณ์ริม ศาลาน้ำกันนะครับแต่กล้องอาจจะตายไปด้วยนะครับนี่ครับเราก็เดินไปจังหวะนี้โรงเรียนเราก็ค่อนข้างย่ำแย่นะครับใจดีบริจาคได้
ไปไหนก็เหมือนโรงเรียนผุผุพัง
โอ้โห นั่งได้หรือเปล่าครับเนี่ยเหลือจะเชื่อ
เหลืออะไรเนี่ย
ก็จะบอกเอาว่านะครับวันนี้เราก็สัมภาษณ์กันจนจะเสร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และคิดว่าชอบแน่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe
นี่